剣女盤石、天理チョーク。
สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่สุดใน Genshin Impact นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากัน ผมก็ต้องขออนุญาตบอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีข้อคิดเห็นหรือข้อโต้แย้งใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ ใน Genshin Impact ก็จะมีไอเทมอยู่หลากหลายประเภทนะครับ ซึ่งไอเทมแต่ละประเภทนะครับก็จะมีจุดประสงค์ของตัวมันเอง แต่ก็จะมีไอเทมบางประเภทเช่นกันนะครับ ที่เราไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของมันคืออะไรกันแน่ และในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงไอเทมเหล่านี้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นแรกนะครับก็คือ The Bell ครับ The Bell ก็จะเป็นอาวุธประเภทดาบใหญ่นะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้ก็จะเป็นไอเทมที่ผู้เล่นเลื่องลือกันมากเลยนะครับ ว่ามันเป็นไอเทมดาบใหญ่ที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์ครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าออฟรองของดาบใหญ่ชิ้นนี้เป็นพลังชีวิตครับ ซึ่งตัวละครที่ใช้ค่าพลังชีวิตเป็นหลัก และก็ใช้ดาบใหญ่ด้วย เรียกได้ว่ามีน้อยมากๆครับในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น The Bell ก็เอาอันดับที่ 5 ไปครองเลยครับ ต่อมานะครับ อันดับที่ 4 ก็คือ Artifact Retracing Bolide ครับ Artifact เซตนี้นะครับเรียกได้ว่ามีคนใช้ได้น้อยมากอยู่แล้วนะครับ แถมตัวละครที่ใช้ได้ก็มีเซตที่ดีกว่าด้วยนะครับ โดยสกิลของ Artifact นะครับก็จะเป็นการเพิ่มโบนัสโล่นะครับสำหรับเซต2ชิ้น ส่วนเซต4ชิ้นนะครับก็คือเมื่อตัวละครได้รับการป้องกันจากโล่ จะได้รับโบนัสความเสียหายการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีครับ เนื่องด้วย Artifact เซตนี้มีสกิลที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ Artifact Retracing Bolide เอาอันดับที่ 4 ไปครองเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอันดับที่ 3 นะครับ อันดับที่ 3 ก็คือไอเทมกล้องทั้ง 2 แบบเลยนะครับสำหรับไอเทมกล้องก็จะเป็นไอเทมกดใช้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานก็แค่กดรูปกล้องเท่านั้นนะครับในมือถือ ส่วนในคอมก็แค่กดตัว Z ครับ สาเหตุที่ไอเทมกล้องทั้ง 2 แบบมันไร้ประโยชน์นะครับ ก็เพราะว่า Genshin Impact มีฟังก์ชันถ่ายรูปอยู่แล้วครับ โดยฟังก์ชันนี้นะครับ แค่เรากดไปที่ตัวไพมอนที่มุมบนซ้ายนะครับ หรือว่าถ้าเป็นในคอมก็คือปุ่ม ESC จากนั้นก็เลื่อนหารูปกล้องนะครับ แค่นี้เราก็จะได้กล้องที่สามารถปรับแต่งรูปภาพเองได้แล้วนะครับ ต่างกับกล้องแบบไอเทมกดใช้ ซึ่งเราไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้เลย ซึ่งด้วยความที่ Genshin Impact เขาก็มีฟังก์ชันถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ไอเทมกดใช้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไอเทมกล้องก็เอาอันดับที่ 3 ไปครองได้เลยนะครับ ต่อมานะครับในอันดับที่ 2 อันนี้หลายๆคนน่าจะจำไม่ได้แล้วนะครับ มันก็คือจุด teleport ครับ แต่จุด teleport ที่ผมจะมาพูดถึงในที่นี้นะครับ ก็คือจุด teleport ที่อยู่ Stormterror Lair นะครับ หรือก็คือจุด teleport ที่อยู่ติดกับ dungeon ของดาเวลินนะครับ จุด teleport อันนี้นะครับ ถ้าเป็นตอนต้นเกมเราก็ได้ใช้งานอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิด dungeon ของดาเวลินนั่นเอง แต่ถึงเราจะยังไม่ได้เปิด dungeon ของดาเวลินนะครับ มันก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ถึงแม้จะใช้เวลานานขึ้นอีกนิดนึง ก็ไปถึงจุดที่เดียวกันได้ครับนั่นคือการวาร์ปไปที่เสาวาร์ปใหญ่ใน Stormterror Lair นะครับ แล้วก็ล่อนขึ้นไปตรง dungeon ดาเวลินนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้จุด teleport จุดนี้ แถมพอเราเปิด dungeon ดาเวลินได้แล้ว จุด teleport จุดนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีบทบาทอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจุด teleport ตรง dungeon ดาเวลินเอาอันดับที่ 2 ไปครองได้เลยครับ ต่อมานะครับ จะเป็นไอเทมที่หลายคนน่าจะไม่เคยเห็น หรืออาจจะเคยเห็นบ้างแต่น้อยครั้งที่จะได้นะครับนั่นคือ Rock Pearl ครับสำหรับ Rock Pearl ผมบอกตามตรงเลยนะครับ ว่าทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่า Rock Pearl มันใช้ทำอะไร แถม Rock Pearl เองก็ไม่สามารถนำไปย่อยใน Parametric Transformer ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นแค่ไอเทมประดับ ID เฉยๆ ซึ่งก็ไร้ประโยชน์สุดๆไปเลยครับ เพราะฉะนั้น Rock Pearl ก็เอาอันดับที่ 1 ไปครองได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ เป็นไงกันบ้างสำหรับ 5 สิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่สุดใน Genshin Impact ผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะครับ ถ้าว่าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ